ตัวเพื่อตัวได้
วางใส่นั่นก็ได้วางใส่ฝาขาวก็ได้ครับปู
ตัวตรงๆครับ
อืม
งวดแรกให้มา61ครับผมเชือก
ถือกซะถือกมันมา61
ใช่ครับ
โอ้
งวด2นี่คือ863
สามตัว
3ตัวครับผม
ปา ด
เลขเชือกนะครับ
อุ้ย
ตามพี่น้องตาม
เชือกเส้นนี้ใช่ไหม
เอาดูเดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนเนาะเดี๋ยวจะว่า
อ่า
อืม
ไม่เห็นเนาะ
เนี่ย
อันนี้คืองวดที่ผ่านมา
ป๊าด
งวด
นี่งวดเก่างวด
อัน
ปาด
ก่อน
นี้งวดเก่า
สามตัวตรง
3ตัวตรงๆครับ
อุ้ย
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คือได้ยินข่าวว่า เลขเชือกพระอาจารย์
เลขเชือกครับผมเลขเชือก
ค่ะ
พระอาจารย์นิคม
พระอาจารย์นิคมวันนี้ขออนุญาต มาเล่าให้ฟังนะครับเนาะ
โอ้โหพอไปเลยบอกไปหาเรา
มาบอกต่อเนาะ
ไปครับ
เลยบอก
คือเขาเสีย2 วันปุ๊บผมก็ไปเลย
โอ้ยไปแบบบ่ย่านตัวนี้
ครับ ไป แบบไม่ย่านนะครับไปเอากลางวันนี่แหละครับผมแล้วเจอเหตุการณ์ ลม พายุคล้ายๆพายุนะครับผมมาอยู่ตรงที่เดียวเลยครับ
อืม
งวดแรกให้มา61ครับผม
ถือกซะถือกมันมา61
เชือก ใช่ครับ
โอ้
งวด2นี่คือ863
สามตัว
3ตัวครับผม
ปา ด
เลขเชือกนะครับ
อุ้ย
ตามพี่น้องตาม
เชือกเส้นนี้ใช่ไหม
เอาดูเดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนเนาะเดี๋ยวจะว่า
อ่า
อืม
ไม่เห็นเนาะ
เนี่ย
อันนี้คืองวดที่ผ่านมา
ป๊าด
งวด
นี่งวดเก่างวด
อัน
ปาดสามตัว
ก่อน
นี้งวดเก่า
ตรง
3ตัวตรงๆครับ
อุ้ย
นะครับ
อ่ะอันนี้คือสถิติงวดที่ผ่านมาเนาะ
งวดที่ผ่านมาครับงวดก่อนก็61นะครับ
ค่ะ สองงวดแล้ว
2 งวดแล้วครับผม
เสื้อกันเดียวสิ้นเก้านี่บ่
อันเดียวมันเป็น
หรือคนละคน
เสื้อกันหนาวไหมแม่เป็นเสื้อกันหนาวนะครับไม่ใช่เชือก
โอ
ๆคน้ละเสื้อ
ครับ เสื้อเนาะเสื้อเขาอะ เสื้อเขา36
เบอร์36
ใช่งวดนั้นมันออก36หรืออะไรเนี่ยแหละครับ
อืมอืมอืม
ครับ มันก็เลยเข้านะครับ61แล้วก็อะไร36อะไรเนี่ยแหละครับผมมันเข้า งวดนั้น งวดนี้ท่านก็เลยทำพิธีขอต่อนะครับเพราะว่า
ค่ะ
จะให้5 งวด นะครับ 5 งวด
อืม เสื้อตัวนี้จะขอ5 งวด
ใช่ครับคือตอนแรกไปอยู่กับ อาจารย์ที่อยู่อีกบ้านหนึ่งคือเป็นญาติเขาเนี่ยแหละครับผมแล้วทีนี้ได้ยินเสียงหมาหอนอะไรเนี่ยแหละครับผมอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเขาเล่าให้ฟังเนาะ ครับท่านก็เลยบอกว่าให้อาจารย์นิคมเนี่ยเป็นคนทำนะครับ ก็เอามาทำ งวดแรกก็ได้61งวดที่2ก็ได้863นี่แหละครับผม
สรุปคือได้กี่งวดแล้ว
2งวดแล้ว
สองงวดท่านจะให้
ครับ 5งวด
ห้างวด
เหลืออีก 3 งวด
ครับ
เหลืออีกสามงวด
ใช่ อีก3งวดเอา
ถ้างวดนี้เป็นงวดที่สามเนาะ
แน่ <laughs>
งวดนี้งวดที่ 3
มาแล้วมาแล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดไปอยู่ในเหตุการณ์นี้แบบ มันแบบจะอ้วกเลยนะครับเพราะว่ากลิ่นแรงกลิ่นแรงครับผมกลิ่นแรง
อ่า
อืม
กลิ่นเหมือนอะไร แทบจะเป็นลมเลยครับผมโหแรงแรงมาก
ค่ะ
อืม
ใครไปก็ได้กลิ่นหมดครับผม
โอ้ดีแล้วเฮาบ่ได้ไปเฮาก็ให้โอปอผู้ที่ไปได้เป็นสะพานบุญมาเว้าต่ออีกเนาะ
โอ้ สุดยอดเลยครับกลิ่น <laughs> คือ เขาบอกว่าเขาจะให้5งวดเนี่ยแหละครับผม
ค่ะ
คืออยากจะอาจารย์นิคมท่านก็อยากจะหล่อพระให้เสร็จเนาะ ก็เลยว่าขอ5งวดพอ5งวดเสร็จก็จะทำพิธีเผา
โอ้
ทำบุญ
ใช่ครับ
ทำบุญให้
เผาผ้าเผาอะไรเขาเรียกว่าเสื้อกันหนาวเนาะ
คือ
ค่ะค่ะ
เขาผูก
ขอจากเขาสร้างอหย่างก็คือทางวัดเพิ่นสร้างหยังอยู่ตอนนี้
ใช่ครับ หล่อพระ
หล่อพระ
ครับ
อืม
หล่อเพิ่งได้องค์เดียวครับผม <laughs> ยังไม่เสร็จเลย
ค่ะ
นะครับ
ก็เลยขอเพิ่นหางวดบัด
ใช่5งวด863นี่เน้นด้วยนะครับตัวเน้นของแกเลยเนาะก็ถ้าเกิด
อืม
FC ได้เห็นก็จะรู้เนาะว่า
ค่ะ
เข้าตรงๆคือ คลิปนั้นคนดูเยอะเยอะมากครับผมดูเยอะมาก
อืมเนาะ
บางคนก็บอกว่าซื้อไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันไปตรงเลขดังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
แต่ขันน้ำมนต์ก็จะเป็น8เป็น6เป็น3อย่างเงี้ยครับชัดเจนชัดเจนอยู่ครับ
ชัดเจนเลยใช่ไหม
อืม
เขาวิ่งเองนะครับวางไว้เขาก็วิ่ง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 
ค่ะ
ครับ
เหมือนเขาเขียนให้เลย
เหมือนเขาเขียนให้แต่วันนี้รอบนี้พิเศษหน่อยคือ
ตอน ค่ะ
มี FC ที่เขาถูก เยอะนะครับผมน่าจะเป็นล้านแหละครับ
ที่ถูกสามตัวตรงอ๋อ
ใช่เขาเดินทางมาเลี้ยงด้วยตัวเองเลย
อ๋อ
อืม
ก็เลยได้ต่องวดก่อนได้ต่องวดเร็วปกติ
ค่ะ
อาจารย์จะทำพิธีก่อนเลขออกประมาณสัก3วันนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับก็เลย ย้ำตัวนี้นะครับแต่ว่าอาจารย์บอกว่า คืออยากจะให้ชัวร์ๆนะท่านอยากทำอีกรอบนึงอยู่นะ
ค่ะ
ครับ
โอ้โค้งสุดท้ายบ่
ใช่ใช่เพราะว่า ถ้าจะให้ดีต้องทำวันพระแกว่าอย่างนี้เนาะ แต่อันนี้ก็เป็นต่องวดไว้ก่อนนะครับผมมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มีทั้งเลขธูปด้วยนะครับผมแล้วก็เลขขันน้ำมนต์
แต่ต้องรอสรุปใกล้ๆอีกใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ เพราะว่า ต้องทำพิธีอะไรหลายๆอย่างเพราะว่าทำรอบแรกท่านว่ามันเร็วเกินอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับก็จะทำอีกทีจะทำวันพระนะครับ
เพิ่นอยากเห็นวันพระ
เพราะว่าถ้าทำวันพระแล้วมันจะได้กลิ่นได้เสียงได้อะไรมาท่านว่าอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ครับก็จะมีลมอะไรมาอย่างเงี้ยมันจะแม่นท่านว่าอย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็เลยต่องวดไว้ก่อน นะครับ ก็เลยเอาลองดูเนาะ <laughs> เผื่อมาเนาะ
เพิ่นให้มาแล้วอันบ่
ให้มาแล้วครับผม
ได้แล้วต่องวดแล้ว
ครับ
ที่แรกเราก็สิบ่เอาดอกพันมี FC เพิ่นถือหลายเพิ่นมาเลี้ยงก็เลยถือโอกาส
ใช่
ค่ะ
ก็เลย
ขอตอนนั้นเลย
ก็เลยขอตอนนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าท่านบอกว่าอีกประมาณสัก 3-4 วันจะเลขออกเนี่ยท่านจะทำพิธี ดูได้ว่ามันจะตรงกับตัวนี้ของท่านไหมนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วท่านก็ทำ2 รอบนะครับ
ได้ตรงกัน
ได้ตรงกันครับ ตรงกันคือ863นี่แหละครับผม
เอาย้ำอีกที่
จะมาย้ำอีกทีว่าจะตรงตัวนี้ไหมนะครับ แต่ว่าจะท่านก็จะเน้น ไอ้ครั้งแรกที่ทำนะครับ สมมุติว่า มันได้ตัวนี้เนาะตัวที่จะปล่อยวันนี้นะครับถ้าตัวใหม่ทำมาปุ๊บมันไม่ตรง
ค่ะ
ท่านก็จะเอาไอ้ตัวแรกเนี่ยครับ เป็นตัวยืน
เป็นตัวยืนเลย
ครับ
ค่ะ
จากที่ฟังท่านบอกมา
ถ้ามันตรงกันก็แห้งดี
ใช่ครับ นั่นแหละครับ
ถ้ามันไปคนละทางละทิศคนละอย่างนี่ก็
ก็เอาอันแรก
อันแรก
ครับ
จ้ะ
ก็ลองดูนะครับเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นแนวทางเนาะแต่ว่าตอนไปทำพิธี ที่บนที่เขาผูกนะโหโคตรน่ากลัวเลยครับ
ไปมองมองมันเลยบ่
คือ ใช่ใช่
หรือว่าทำพิธีอยู่ไสนี่อยู่วัดหรืออยู่
รอบแรกผมไปทำอยู่ที่เขาเลยครับ แล้ว มันเป็นเถียงนาเนาะแล้วผมก็ขึ้นไป คนอื่นไม่ได้ยินนะแต่ว่าผมได้ยินแบบเสียงวิทยุมันเปิดเองครับ เสียงวิทยุเปิดเองนะเสียงวิทยุสมัยก่อนนะธานินไอ้สมัยก่อนนะครับ เปิดคนอื่นเขาไม่ได้ยินพระก็ไม่ได้ยินใครก็ไม่ได้ยินมีผมได้ยินอยู่คนเดียวเนาะ ครับสักพักลมพายุคล้ายๆลมหมุนๆนะครับผม
ลมหัวกุด
ตีเข้ามาพอดีเลยครับผมเหม็นตึ้มเลยครับที่นี้ <laughs> โอ้ เจอดีแล้วครับผม
ค่ะ
เวียนหัวเลยก็เลยโอ้เส้นนี้แรงครับผม
มีจริงๆตัวนี้ติ
ใช่ครับไม่ค่อยเชื่ออะไรนะครับผมก็ไปเจอเหตุการณ์ในนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะ
ครับก็เจอด้วยตัวเองครับ
ใดบาทนี่
นี่ครับ อันนี้ขันน้ำมนต์นะครับนี่สองอันนี้ในวงกลมนะครับ ในวงกลมคือขันน้ำมนต์ส่วนข้างบนนี้จะเป็นเลขธูปนะครับ
ธูป092หรือ09ยังน่ะ
ตอนแรก093ท่านเขียน092อาจารย์เขียนเองนะครับเนี่ย ครับเป็น092นี่ครับ
อ๋อ
เป็นลายมือท่านเองครับ
092เนาะ
ครับ
อันนี้คือธูป
ธูป แล้วขันน้ำมนต์ก็ตรงกัน092
760 790 มาจังใด
ไม่รู้เหมือนกันครับ อันนี้
อันนี้ลายมือเพิ่น
ครับ
แต่ว่าขันน้ำมนต์นั่น 092
นี่ครับ อันนี้คือตัวเน้นนะครับกับ
ค่ะธูปกับ
70
092 คือกัน
ใช่ครับ
เออ แต่ว่า 760
เลขชอบท่านหรือเปล่าไม่ ผมไม่แน่ใจนะ
063 ก็มี
ใช่ครับ
62 ก็มี ก็มา
อันนี้กลับหัวครับ
บ่ ที่จริงเลขธูปมัน 093 แต่ว่าคล้ายๆ ว่าพระอาจารย์เพิ่นสิ คือเป็นปริศนา พระอาจารย์ไปเขียนเลข 2 ทับ
ใช่เป็นเลข 2 ทับครับ ผมก็ไม่รู้เนาะ แล้วท่านก็บอกว่าให้ 092 แล้ววงกลมสีแดง
ค่ะ
ครับ ก็เลยตามนี้นะครับ
70 เนาะ
ครับ ส่วนอันนี้ผมคิดว่าน่าจะมา 70 หรือเปล่า 7 อะไรเนี่ยครับ
มาจากสาม
ตัดออก
760 790 สิ
หรือว่าขันน้ำมนต์มันตีได้หลายอย่างเนาะ ท่านก็เลยตีแบบนี้หรือเปล่า แต่เน้นๆ คือในวงกลมครับ อันนี้คือล่าง
ค่ะ
อันนี้คือบนเนี่ยครับ
เอา เดี๋ยวจังใดก็รอโค้งสุดท้าย
รอดูครับ
เดี๋ยวมาตามนำโอปอนี่ละ
ครับ หรือไม่ไปด้วยกันก็ได้ครับ
ถ้าไม่
ไปหลายคนนี่ดีนะ
ถ้าไม่ได้ไปก็จะมาตามกับโอปอ
โอ้ ได้ครับ
แต่ถ้ามีโอกาสได้ไปก็จะไปด้วย
ครับ ถ้ามีโอกาสไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ
โอเค
ให้โอปอเอามาแบ่งปันดีกว่าไหม เออ ถ้ามีโอกาสถ้าว่างก็จะ
ครับผม ไปนำอยู่ ครับ ครับ
อ่ะ ขอบคุณโอปอ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆ นะ